ขอบคุณคอมเมนต์พี่ธนีนะครับ
ที่ให้เราได้มาชี้แจงเรื่องนี้ เราอยากให้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันแบบนี้เยอะๆนะ
เรื่องนี้เรามีคำตอบสี่ส่วนจากผู้เชี่ยวชาญมาฟังกันดูนะครับ ส่วนที่ 1คำตอบจากการไฟฟ้า โดยปกติการติดตั้งตู้คอน sumer ภายในบ้านจะกำหนดให้มีแท่ง ground 1ตู้ต่อ 1 แท่ง อย่างการติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้าจะติดตั้งตู้คอน sumer แยกออกมาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจะต้องติดตั้ง ground เพิ่มหรือแม้กระทั่งเครื่องใช้ภายในบ้าน เช่น เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องซักผ้า หรือว่าเครื่องที่เป็นโลหะ ก็ควรจะต่อ ground แยกเพิ่มออกมา ส่วนที่ 2 จากพี่โตเจ้าของ Recharger เรา บอกว่าเราติดตั้งตามมาตรฐานการไฟฟ้าที่ได้กำหนดไว้ การติดตั้งเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าต้องใส่แท่ง ground ไม่มีไม่ได้ และค่า ground ต้องอยู่ในระดับมาตรฐานที่การไฟฟ้ารองรับ ถ้าวัดแล้วค่า ground เกิน จะมีการเพิ่มแท่ง ground เข้าไปอีกแท่ง โดยต้องห่างกันอย่างน้อย 3 เมตร ส่วนที่ 3คำตอบจากช่าง สามารถติดตั้งได้เพราะว่าอยู่คนละวงจรกัน ส่วนที่ 4คำตอบจาก ChatGPT บ้านสามารถมี ground หรือว่าสายดีดได้มากกว่า 1 จุด แต่มีข้อควรระวังต้องเชื่อมโยงกันให้เหมาะสม ให้ช่างไฟฟ้าผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบ แล้วก็ใช้แท่ง ground ที่เหมาะสม การติดตั้งของเราทุกขั้นตอนผ่านการตรวจสอบโดยการไฟฟ้า เพราะฉะนั้นติดตั้งกับเรามั่นใจได้เลยว่ามาตรฐาน